ทุกคนอยู่กับผมเองน้องอ้ำนะครับ วันนี้ก็เห็นว่าFunky Friday มันอัปเดตใหม่นะครับ เราก็จะมาชวนเล่น หารู้ไหมว่า มอด น้องกระบองเพชรอีน้องบอง มอดน้องบอง อีน้องบอง รอเวลาเขาเล่นก่อนนะ มาเล่นเพลงแรกกันเลย แมปใหม่ก็มาครับ
3, 2, 1, go!
โอ้ง่าย ถอดหูฟังข้างหนึ่งก่อนมันปวดหู แสบหูเสียงดังเหลือเกินมดนี่ เสียงดังเกิน จบแล้ว มาส่วน mod ต่อไปเราจะเล่นมา mod Hex นะครับ mod Hex เป็น mod เดิมอะไม่ใช่อัปเดตใหม่อะไร มันอัปเดตใหม่ตั้งแต่นั่นแล้ว ลานอเซนมาเราก็มาเล่นเพลงเฮกแต่ว่า เล่นแบบการลูกศรเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้หายไปไหนแล้ววะ มาแล้ว อันนี้เปลี่ยนมันก็จะมีอีเซนต์9คีย์เราจะไม่เล่นเด็ดขาด
Three, two,
เนี่ยเป็นอัพสกอร์ยากมาก โอ้ยากมาก โอ้มาแล้วโอ้ตาย อุ้ยลูกศรหาย มอดนี้ก็เป็นมอดที่ดีที่สุดในโลกเป็นมอดอันดับหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นมอดที่เพราะที่สุดนะครับแต่ว่า เล่นไม่ค่อยได้ มาแล้วก็มาจะมา หาเพลงใหม่เหมือนเดิม <coughs> แต่เป็นมอดที่อัปเดตใหม่นะ เช่นลอน ALT แบบหนึ่งใช่ไหม อะมองอัสอา
Three, two, one, go!
มาละ มาละ ลอนเอ้ย <laughs> ตายละ เป็นสมเป็นบรูทเคตา เป็น LLT ก็ดีแล้วนะ เป็น ALT โหดมาก <coughs> โอ้ตาย ไม่อยากเอาโน้ตนี้เลย โอ้โห อยากจะบ้าตายกับเพลงนี้ เป็น ALT ที่ดีมาก ลูกศรไม่มีอะไรใหม่มานะ ทุกคนเราลืมบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราสู้กับบอสน้องบองแล้วเราจะได้ ไมค์เหมือนที่เราถืออยู่ในเนี้ย <coughs> อุ้ย เสียงอะไร ช่างเหอะ ไปเล่นต่อ
Three, two, one, go!
ปรับลูกศรด้วย เอ้า เพลงนี้แหละชอบที่สุดเลย มัดนี่มาจาก เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังแล้วกันนะ อ้าวอ้าวอ้าวว้าวโอ้ยโอ้ยเออ จบละ โอ้โห จบเร็วมากเพลงนี้ คลิปนี้ก็ขอบายบายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อ บอกความลับของมอด แอนิเมชันนะครับ บ๊ายบาย